อ้ยจบ
นิสัย
เปล่าจะพาไป ซื้อใหม่ตัวนึงสวัสดีค่ะใครก็ไม่รู้ สวัสดี
<laughs> เธอจะบอกนะเธอหมานนะ
ใช่แล้ว
อุ้ยฉันขอหน่อยสิฉันไม่มีเงิน
จุจุ เออเออ
ฉันฉันยืมก็ได้ฉันมีปัญหาเรื่องเงินพอดีเลย
ไม่ต้องยืม ไป ที่จะพาไปกินชาไข่มุกดุมดุม
ฉันมีปัญหาเรื่องเงินพอดีเลยแก
อะไร
เออ
พูดไม่ได้ออกสื่อ
พูดไม่ได้ออกสื่อเดี๋ยวคนรู้ว่าเราเป็นหนี้
เขารู้อยู่แล้วแหละ
<laughs> สวัสดีนะคะคนสวยว่าฉันอืม
เขารู้อยู่แล้วแหละ
อืม เอ้าทำไมอันนี้เป็นแบบนี้วะ
อยู่ชั้นล่าง
อ๋อมันอยู่อันนี้มัน
นี่แต่สีเนี่ยกำลังสวย
พอพอ เดี๋ยวกด
แม่ก็ต่อคิวอยู่นี่
เออ ปวดหัวมากเลยฉันจมอยู่เนี่ย
ก็ ก็ใช่ไงก็ก็แกก็รู้อยู่แล้วก็ต่อ
หงุดหงิดมากเลย เดี๋ยวก่อนฉันรีบ อะไร มองทำไม ทำไม
วายใครวะ
ผู้ชายร้อง
วีบ้า
เดี๋ยวหนูไปดูก่อน
แดกหัวเขาอีก นิสัย
เอาดิ เน่เด เน่เด
เนี่ย
อ่าแกแกแกบิดาแกแก
เอาเถอะ
อันนี้ อันนี้นะคะเดี๋ยวเอาอันใหม่ให้
Ha? Ne bu? Lokma mı? Allah kabul etsin. Ne yapıyor?
Kurabiye iyi sen.
Ha, kurabiye.
Ne ne sonra?
Ya keçi aldı. Polisler almış keçi aldı.
Tamam.
He.
ที่ชาร์จพ่อใหญ่อยู่ไหนมายืมชาร์จ
Ne yapıyor annem, iyi mi?
İyi iyi. Bak bir dakika bir dakika. Hı.
<laughs> Sıcak mı?
Nasıl canım?
Oo, teşekkür ettim. Ne var içinde bunun?
Hı. Elma.
Elma.
Hı hı.
Ha, turta yaptın sen.
Evet. Afiyet olsun.
Aa, sağ
Tamam. Hı. Nasıl? Afiyet olsun. อะไรต่อวะ ทุกคนไปกันหมดยัง
ได้ยินเสียงไอ้หนิงตะโกนหายไปหมดเลยกลัว
อืม ชิงเกเน่ชิงเกเน่ทุกคน เออ
หรือว่า
เก็บเก็บไว้ นิสัยดีอยู่ชิงเกเน่กลุ่มเนี้ยนิสัยดี เมื่อกี้ลูกกันนะเห็นปะ เออนิสัยดีอยู่ ทุกคนค่ะ วันนี้หนูก็ขอตัวก่อนนะคะ ทุกคนจ๋ามาดูตั้งสิบคนแน่อืมวันนี้หนูไปก่อนนะทุกคนเออหนูก็สวัสดีเพราะว่ามันสามชั่วโมงแล้วไงเออ
เมื่อกี้เราเข้ามาตามแกใน YouTube ไม่เฉย
ฉันก็อยู่ในนี้แหละ
เอาเหรอ
อืม
ยังไม่ได้หยุดเลยเหรอ
ยัง อืม
ฟ้าสามเครื่อง
ก็ให้เพื่อนที่ที่คนลาวคนนึง เปิดให้แกปั่นให้แกนะเพราะว่าแกเคยช่วยไง เออฉันก็เลยปั่นให้แกคนนึง อืมแกจะกินข้าวไหมกินข้าวก่อนไหม
ไม่ไม่ไม่กินแล้ว ตอนที่ทักมาหายังไม่ได้หุงข้าว
แกมันสวยมากเลยนะ
อืม หนอนอ้วนจัง ครั้งนั้นมันตัวน้อยกว่านี้ขี้เกียจปั้นนะเด็ก
ทำ ไม่ใช่กะไม่ถูก กะไม่ถูกว่ามันจะออกมาขนาดไหน ลองชิมดิ
หนอนอ้วนนะ
ลองชิมลองชิม ทำเสร็จเราจะไม่ล้างนะทุกคนเพราะว่า มันไม่ใช่สโลแกนของเราว่าทำเสร็จต้องล้างเนาะเออเราต้องหมักดองไว้ก่อนแล้วค่อยล้างนะทุกคน เวลาเราจะใช้ครั้งต่อไปเราถึงล้าง <laughs> ทุกคนจ๋าวันนี้หนูขอขอบคุณทุกคนมากที่อุตส่าห์มานะทนมาดูหนูเนาะเออคนบ้าคนบอเออวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะเอ๊ะไหนให้ดูหน่อยสิ นี่เลยค่ะฝีมือหนูเองอร่อยมาก อ่าเขาเรียกว่าคูลาเบียเนาะทุกคนอ่าจะกินกับน้ำชากาแฟอะไรแบบนี้คนตุรกีนิยมกินกันเนาะอ่าเราเป็นสาวไทยเป็นสะใภ้เราก็ต้องทำเป็นนะทุกคนจ๋าบางคนก็ทำเป็นบางคนก็ทำไม่เป็นเนาะแต่ว่ามันเป็นอันอันแบบว่าขั้นพื้นฐานนะจ๊ะทุกคนต้องทำเป็นนะทุกคนจ๋าอืม
เราทำหมดเป็น
หอมมากมันมีไส้ของแอปเปิลด้วยนะทุกคนอ่า
ฉันจงไส้แอปเปิ้ลกิน
นะทุกคนวันนี้หนู